สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ คอมเมนต์อาเซียน เมื่อแอดมินเพจชุมชนอาเซียน ได้โพสต์แสดงความยินดี กับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่คว้าเหรียญทองวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ครั้งที่ 32 นะครับสำหรับรูปเกมการแข่งขัน FC ทุกท่านก็น่าจะได้ชมกันไปบ้างแล้วนะครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันเลยนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์ที่ 1 วอลเลย์บอลและฟุตซอลเวียดนามยังตามหลังไทยอยู่ ผมหวังว่าเราจะเข้าใกล้ระดับของคุณในไม่ช้า คนนี้เขาเป็นคนเวียดนามนะครับ หลังจากนั้นก็มีคนมาตอบเขาว่า พวกคุณถ่อมตัวมาก แต่คุณดีมาก ให้เราแข่งขันกันมากขึ้นและปรับปรุงทั้งสองด้าน อันไหนจะนำไปสู่การพัฒนา ความสามารถและยังเป็นการแข่งขันกีฬาที่สนุกสนาน คนนี้น่าจะเป็นคนไทยนะครับ คอมเมนต์ที่ 2 ระดับวอลเลย์บอลหญิงไทย ยังสูงกว่าทีมอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คนนี้มาจากเวียดนามนะครับ และมีคนไทยมาตอบเขาว่า ใช่เพื่อนของฉัน เราไม่เป็นสองรองใครคอมเมนต์ที่ 3 ชื่นชม ทีมวอลเลย์บอลเวียดนาม แกร่งมาก ทีมไทยยากที่จะเอาชนะง่ายๆ อนาคตทีมเวียดนามต้องไประดับโลก คนนี้เป็นคนไทยนะครับ คอมเมนต์ที่ 4 ยินดีด้วยไทยแลนด์จากเวียดนามด้วยความรัก หลังจากนั้นก็มีคนไทยมาตอบเขาว่า บอกเลยเวียดนาม ถ้าไม่เจอคนเก่งๆอีก 2-3 คนไม่ไปไกลกว่านี้แน่นอนเพราะ 4 ทีแบกคนเดียว แต่ 4 ทีข้ามอาเซียนไปแล้ว ยอมรับดีมาก เวียดนามยิ่งเล่นกับไทยได้ยิ่งดี เล่นกับทีมไทย อันดับ 14 ของโลกหายากมาก เวียดนามจะดีขึ้น ไปที่ VNL กันเถอะ คอมเมนต์ที่ 5 ไทยมีความเป็นมืออาชีพ และเก่งด้านกีฬา เวียดนามไม่เคยยอมแพ้ 2 ตัวละครนี้ทำให้การแข่งขันระหว่างไทยเวียดนามตื่นเต้นอยู่เสมอ เราจะไปด้วยกัน คนนี้เป็นคนเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ที่ 6 เป็นเกมที่เข้มข้นและผมมีความสุขมากที่ได้เห็นทีมเวียดนามพัฒนาขึ้นมาก และเกือบจะเอาชนะทีมไทยได้ และสุดท้ายก็หวังว่าทีมเวียดนามจะเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติมากกว่านี้ มีศักยภาพสูงที่จะได้ตั๋วไป VNL คนนี้น่าจะเป็นคนเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ที่ 7 เวียดนามก็เล่นได้ดีมาก พัฒนาขึ้นมาก สักวันหนึ่งเราอาจจะไป VNL ด้วยกัน คนนี้เป็นคนไทยนะครับ คอมเมนต์ที่ 8 เวียดนามพัฒนาขึ้นมาก แต่ไทยยังคงอยู่ในระดับที่สูงขึ้น ขอแสดงความยินดี ประเทศไทย คนนี้เป็นคนเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ที่ 9 เวียดนามเป็นทีมที่ดีและผู้เล่นที่ดี เราหวังว่าทีมของคุณจะเป็นผู้ชนะในอนาคต ไทยเวียดนาม คนนี้น่าจะเป็นคนไทยนะครับ คอมเมนต์ที่ 10 นับถือประเทศไทยจากเวียดนาม ทีมของคุณแข็งแกร่งมาก คนนี้เขาเป็นคนเวียดนามนะครับ เอาละครับก็จบลงไปแล้ว ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของแฟนเพจชุมชนอาเซียนนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นคนไทยและคนเวียดนาม เข้ามาแสดงความยินดีต่อกันนะครับ แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาแอบๆมองอยู่นิดหน่อยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็จะขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและบายบาย ทองทองทอง